งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับผมก็สวัสดีผู้ชมท่านผมชมคุงวันนี้กลับมาต่อกับ BloodBorne เว้ยอ้อเดี๋ยวก่อนไปต้องมาขออนุญาต waifu เราก่อน สวัสดี waifu สวัสดีครับอ่าก้มหน้าให้หนึ่งครั้งคำนับฟ้าดินอีกครั้ง วันนี้ก็เจ้าก็งามเช่นเคย ขอบคุณมาก ซึ่งคราวนี้ร้านเรื่องเราไม่เป็นไรผมอ้อมาเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณขอบคุณกาดด้วยครับผมไม่เป็นไรครับ นะสิบแปดใช่ไหมน้องบอกสิบแปดนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีน้องเด็กโง่ครับสวัสดีน้องเจโนไซสวัสดีครับน้องเบลครับสวัสดีครับนะก็โอเคก็เดี๋ยวคราวนี้เราต่อจากคราวที่แล้วที่เราเดินไปตรงอะไรนะ ไอตรง ไอโอโอเซ็นทรัลใช่ไหมตรงเซ็นทรัลเนี่ยเพราะโอยานำเราไปตีบอสอีกตัวหนึ่งแต่น้องบอกมันไม่ใช่ให้ไปตีอีกตัวหนึ่งก่อนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพี่เพิ่งมารู้ว่าไอ้ตรงดิอะไรตังตรง Tomb of of Oedon ที่เราตีลุงอันนั้นน่ะลุงลุงลุงขวานไว้อะมันมี เอ็น พี ซี มายึดนะเว้ย เมื่อกี้น้องฮิกกี้ headshot ของครับผมสุดยอดเลยไปแล้วแป๊วแป๊วน้องจุดนะผมให้ จี จี ของครับผมน้องดาร์ลอดให้ จี จี เช่นกันของครับผมสุดยอด ตรงตรงตรง Tomb Tomb of Oberon of of Oedon เออมันมี เอ็น พี ซี มายึดซึ่งพี่สู้ไม่ได้แม่งโคตรเก่งอ่ะเอาปืนยิงเราครึ่งหลอดอ่ะเย็ดเข้ แล้วมันเสือกเป็น quest ด้วยนะพี่เสือกทำไม่ติดแล้วทีเนี้ยชิบหายแล้วแต่ช่างมันเถอะเราเล่นรอบแรกไงเราข้ามไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดพี่มีโอกาสพี่จะทำ New Game Plus เล่นอีกรอบอ่าโอเคไปที่ Central of Wand กันต่อ ตอนนี้จะเห็นว่าพี่อัพมีการตีบวกอาวุธขึ้นมานิดนึง damage อาวุธพี่ร้อยกว่าๆแล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่ถนัดดาบดาบเลื่อยแล้วพี่ว่าพี่ดาบเลื่อยพี่ถนัดมากแต่เห็นน้องบอกอยากให้พี่ใช้ดาบแส้ก็เดี๋ยวเอาใช้ไปด้วยกันแล้วกันนะเพราะพี่ก็ตีบวกหมดแล้วไปปั๊มมานะเอาง่ายๆ จริงๆก็โดนโดนโดนเขาอะไรนะมีโดนโดน invade มาทีนึงโดนเขาเก็บเก็บบัตรเราไปแปดพันอะ มึงแย่งกันหมดเลยแปดพันเย็ดเค แต่คนที่ไม่แย่งก็ใจดีนะตอนนั้นเขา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 เข้ามา invade พี่เสร็จแล้วเหมือนกับพี่กำลังสู้มอนอยู่ไงเขาก็ยืนรอนะคือไม่ตีพี่นะคือยืนรอยืนให้เขาตีให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วก็อ่ะคำนับหนึ่งครั้งแล้วค่อยสู้กันเออก็สนุกดีก็ คน invade ก็ใจดีเหมือนกันพี่ก็พี่คิดว่าบัตรพี่ว่าเกมประเภทนี้จะแบบว่า invade จะเข้าไปฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเดียวซะอีกเออก็ดีเหมือนกันแฮะนะน้องคุณคุณบอสนะผมให้กุลลักของก็ผมสุดยอดเลยไปแล้วแป๊วแป๊ว ทำท่าถึงเจ๊เขากลัวพี่เฮ้ยเจ๊เขาไม่ได้กลัวเจ๊เขาเป็น waifu พี่โอ้อย่า ไว waifu พี่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วสวัสดีลุงสบายดีไหม มีอะไรมีพยายามดูไงว่ามีเรื่องมีเนื้อเรื่องมันเพราะจริงๆแล้วรู้ป่ะเกมนี้จริงมันมี quest นะเว้ยแต่ว่าเหมือนกับว่า quest มันอ่ะมัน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 ไม่เหมือน Skyrim ที่แบบขึ้น quest ให้เราทำอ่ะมันเหมือนกับมันเป็น quest ไปเรื่อยๆอ่ะมันแบบมันขึ้นให้เองอ่ะเออหาทำเองละกันอะไรเงี้ย พังให้หมดแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจังหวะพังนี่เสียงจะดังมากโอเคเช็คเสียงเฉยไงเช็คเสียงเฉยไม่มีอะไรมาก ไปฟาร์มเวลบ้างเปล่าครับนิดนึงน้องตอนนี้พี่ก็อ่ะเผื่อน้องน้องน้องเมื่อกี้มีน้องถามเวลเท่าไหร่ตอนนี้พี่เวลต้องเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะสามสิบเอ็ดแล้ว พอสมควรสวัสดีป้าไม่ยุ่งกับป้าแล้วป้าแม่งพูดมาก คือป้าแกเกลียดขี้หน้าเรามากเลยป้าแกบอกพวกแกทำให้เราอะไรนะมาติดอยู่ที่นี่นู่นนี่นั่นโอ้ยป้าเอ้ย สวัสดีครับอ่าสตันแล้วก็สวกไส้เหมือนเคย เสียงดังไปไหมเราขอโทษ น่าจะไม่หรอกมั้ง ฮะเฮ้ยลืมไปปืนกระสุนปืนต้องนี่แล้วก็ใช้นี่อ่า น้องอยากเห็นดาบแส้อ่าจัดไปเจอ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 มันหลังหลบค้างคาวนกกามาเยอะเจอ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 โอ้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 ใจเย็นค้างคาวใจเย็นเจอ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 เสียง เสียงทีวีพี่ดังเองแหละไม่มีอะไรมาก โอเค นะใช่ฮะอย่าลืมนะชอบก็ส่งของขวัญส่งต่อไม้นะครับผมสนับสนุน ShopperKung ได้นะครับผมอยากดูเกมใหม่ๆอะไรบอกได้แต่ต้องเดือนหน้าเพราะเดือนนี้ตังค์พี่หมดแล้ว คือนี่ไงก็เดือนเนี้ยน้องกดของขวัญให้พี่แล้วพี่จะมีเงินไปซื้อเกมใหม่จากกาลิน่านี่ไงเออจริงป่ะเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเหลือกันใช่ไหมเออไม่ได้กินตังค์น้องเยอะมากมายอะไร ชี้ชี้ทำไมชี้ทำไมฮะ ชี้ทำไม ยิงสตันกับสวกไส้โอ้สบายเหลือเกินคือตีตีพวกมอนที่แบบว่าคุยกับป้าแล้วให้ยามันไม่ให้น้องมันเกลียดขี้หน้าพี่พี่คุยแล้วหลายหลายหลายคุยหลายรอบแล้วลูกป้าแกบอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูนะกูเกลียดมึงมึงทำให้อะไรนะดินแดนนี้มันเต็มไปด้วยโรคจริงพูดงี้จริงอีป้านั่นนะพี่เลยไม่คุยไงรำคาญมัน แต่ว่าตรงพี่ชอบจริงเลยตีมอนที่แบบเคาน์เตอร์ง่ายๆคือมอนคือมอนประเภทมนุษย์เนี่ยข้อดีคือเราเห็นไงว่ามันจะง้างมือจะตีเมื่อไหร่แล้วก็เอาปืนยิงสวนได้แต่ประเภทไอ้ที่เป็นสัตว์อ่ะมันจะตีก็ตีเฉยเลยอะเข้าใจมันเคาน์เตอร์ยากยากจริง โอเคเราจะตบจากตรงที่แรกคือตรงนี้ใช่ไหมที่เราที่เราเดินมาแล้วก็เหมือนกับติดตรงนี้ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องไปต่อสินะ เอ้าเฮ้ย เขาจะไปทำอะไรกันตรงนั้นช่างมัน ไปกันต่อแล้วกัน จริงๆเขาใช้ดาบเลื่อยเพราะดาบเลื่อยที่ตีโบกมันแรงกว่า อ้าว item อีกแล้ว นี่เล่นมายังรอบรอบที่แล้วยังไม่ตีบอสเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเราก็โอเคนะไม่ตีบอสก็ไม่ตีบอสไม่ว่ากันขี้เกียจตีอยู่เอ้า เฮ้ยมีเคียวด้วย เอ้า สวัสดีครับ มีไททันด้วยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวทีละคนเฮ้ยไม่ไม่ไม่เราทำไมเราไม่แทงมันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค เจะจะจะโอ้โหมี combo มี combo มี combo เหรอมี combo เหรอมี combo กระซวกนี้ก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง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 ม้วนหลังหลบ อ้าอ้าอ้อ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  stun ด้วยอ้อไม่น่าเชื่ออืมกระซวกไปฮะ ฮะ เรียบร้อย ตายสิครับอื้อ มึงลงบันไดไปมึงลงบันไดไปมึงอย่าจับมันเฮ้ยมันจับตรงนี้ด้วยเว้ยเออลงไปเออลงบันไดไป เฮ้ยตกใจ คือเปิดออนไลน์ทีไรแม่งตกใจตัวนี้ทุกทีเลยตกใจตกใจจริงๆไม่ได้โม้เนี่ย กูโคตรตกใจเลยไม่น่ามาไม่น่าแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างนี้เลย เอ้า เดินมาดูหล่อๆเดินมาหล่ออย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ไม่สนใจกูก็เสร็จสิครับ จิ้มตูดจิ้มตูดกระซวกตูดกระซวกตูดลงไปลงไปลงไปเดี๋ยวดิแล้ว item อ่ะเกิดมัน drop ของดีอ่ะ ไม่ drop นี่ว่าเออดีแล้วไม่ drop ก็ดี <laughs> ไม่ drop ก็ดีเหมือนกัน บัตรไวรัลเต็มเนี่ยเห็นไหมพี่ไปปั๊มบัตรบัตรไวรัลจนเต็มอ่ะพี่ต้องใช้ทิ้งใช้ขว้างตอนเนี้ยเต็มอ่ะ เนี่ยเนี่ยยังตกอยู่เลยเนี่ยมันเต็มเนี่ยไฟไวรัลพี่เต็มเนี่ยตอนเนี้ย ไททันนะ จะดีไหมฮึ ไททันพี่ขอใช้เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เพื่อนมึงโดนตีไปยังไม่สุดตัวอีกมึงยืนหล่อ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 กระซวกไส้ซะลงไปลงไป เออก็ดีเหมือนกันแล้วไอเนี่ยจะเอาไงดีวะ คือถ้าลงไปสู้มันเราก็สู้ยากนะจะว่าไป เอาตังไปลงทุนอะไรหมดพี่มันนั่นได้ไงตอนนี้พี่ย้ายมาอยู่กับพี่ป๋องที่บ้านอันนี้เป็นบ้านที่พี่อยู่ตอนนี้เป็นบ้านเป็นบ้านบ้านพี่ป๋องไงอ่าเสร็จแล้วเหมือนกับเจ้าของบ้านจริงๆเขาที่เขาอยู่อ่ะเขามาบ่นใส่พี่ป๋องเรื่องแบบพวกพี่มาอยู่อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยมันอยู่แล้วแบบเขาเขาก็คือขายบ้านไม่ได้พี่เลยต้องต้องซื้อต้องเหมือนกับจ่ายเงินค่าเช่าบ้านให้เขาอ่ะเออ ปั๊บหลบ ย่อย่อ ย่อย่อโอเคเดี๋ยวพี่เล่าต่อแป๊บนึงขอฟันนี่นี่ก่อนให้เสร็จให้เสร็จก่อน อืม อ่าอ่าเอาจบโอ้โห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 รัวซะเหลือเกิน เดี๋ยวใจเย็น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  เรียบร้อยฮะ ฮะเป็นไงฝีมือแบบไปเราเต็มอีกแล้วโอ้ยของเต็มเหลือเกินอะไรเนี่ยยาเพิ่มเลือดเนี่ยโอ้ย เต็มผมอยากบัตรไปเล่าเต็มนี่ว่าอะไรฟิลเออกระสุนยังไม่เต็มไงแต่ยาเพิ่มเลือดเต็มแล้วปั๊มมาจนเต็มอ่ะเย็ดเช่ไอเราก็ไม่อยากเชื่อตัวเองจะทำได้ นะน้องเข้าใจยังสรุปความหมายที่พี่พูดตอนนี้ก็คือก็อย่างที่ว่าน้องคือตอนนี้ที่มาอยู่บ้านบ้านกับพี่ป๋องเขาเสร็จแล้วเหมือนกับเจ้าของบ้านจริงเขาอะที่เขาจะคือที่ที่คือที่เขาเอาคือที่เขาให้พี่ป๋องมาอยู่เนี่ยคือเป็นเป็นบ้านของเขาไงเสร็จแล้วเหมือนกับเขาจะเก็บค่าเช่าพี่พี่ต้องเก็บเงินไปให้เขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าพี่มาซื้อเกมตัวนี้ผมพี่ก็ไม่มีเงินให้เขาจริงไหม นะครับเพราะงั้นก็ขออภัยจริงเดือนหน้าจริงบอกว่าแล้วเดือนหน้าซื้อเกมไหนบอกได้อย่างที่ว่าให้เงินกาลีน่าออกก่อน สวัสดีครับผม รอ Apple ลง Flash Player ได้เออเอา ถือไม้ด้วยเวยเย็ดเคสวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตกใจไม้มึงเนี่ย ตกใจไม้มึงอ่ะ <laughs> ดูดิ ดูดิเออเออเออโอ้โห โอ้โหกูตกใจไม้มึงอ่ะอืม ติดสถานะด้วยอะไรเนี่ย โอ้ไม่ตายด้วยโอ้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 จะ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 เรียบร้อยเฮ้ ฝีมือ เพลงเดิมๆมันขึ้นมาเลยใช้ดาบใช้ดาบแซ่เนี่ย ประตูอีกแล้วเหรอ เลี้ยวก่อนแล้วกันเราอย่าเพิ่งคือรู้ว่าถ้าเปิดประตูต้องเจอบอสไงเราอย่าเพิ่งไปดีกว่าเราอย่างหนึ่งโซตั้งห้าพันไม่คิดจะแบบมีให้มีจุด save ให้บ้างเลยเหรอ จะว่าไปละ ใช่ครับผมอย่าลืมกดอย่างที่บอกอย่างอย่างที่การบอกครับอย่าลืมส่งของขวัญได้นะผมนะช่วยได้เยอะเลยบอกตรง Bloodshot Eyeball มันคืออะไรย่าง มันคืออะไร มันคืออะไร Bloodshot Eyeball มันคืออะไร อยากรู้เนี่ยอยากรู้มีแต่ของมีแต่ของน่าสนใจคือมันเหมือนคือคือเหมือนเกมนี้ไอเทมต่างๆมันเหมือนมันบอกอะไรแปลกๆมาแต่เราไม่เข้าใจว่ามันความหมายมันคืออะไร Material Hall Holy Ritual เอาไปตีบวกเหรอเพราะว่าอันนี้มันเป็นส่วนของตีบวกใช่ไหม อ่า อ่า Bonfire wait ahead but beware the firearm โอ้โห จะดีเหรอ ปืนเหรอ จะเจอปืนใช่ไหม สวัสดีน้องกู๊ดเดย์ครับผมสวัสดีครับผม สั้นเดียวกับ Dark Souls ทั้งสองภาคครับใช่ฮะแต่จริงแล้วต้องเรียกว่า Demon's Souls มากกว่าเออเพราะว่านะมันทีมงาน Demon's Souls แต่เข้าใจว่าน้องรู้จักแต่ Dark Souls นะน้องแบล็คแคทผมให้ have fun ครับผมสุดยอดเลยไปแล้วแป๊วแป๊ว ในในตะเกียงกู ตะเกียงกูอยู่ไหน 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 อืม ไหนครับไอ้ bonfire กูอยู่ไหนครับบอกมา ทำไมทางเดินมันน่ากลัวจังวะ ไม่อยากเดินไปต่อเลยอะดูดิ แล้วนี่ตะเกียงแล้วได้ไหมนาย นั่นศัตรูชิมิ ใช่แล้วล่ะ ถ้าพี่ตายเสียตั้งห้าพันเลยเหรอวะโอ้โหทำไมชีวิตเรามัน อ่าอืมอืม อืม เราเราเดินไปอย่างสงบสุขแล้วกันเนาะเราไม่หาเรื่องใครแถวนี้แล้วกันเนาะอยู่เป็นเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้กิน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมาโฮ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 ย่าเฮ้ยจ้อเฮ้ยจ้อโอ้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 บนปืนปืนอยู่ไหนปืนปืนอีกแล้วเหรอเดี๋ยวโอ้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 มาเยอะมาเยอะแถวนี้มาเยอะย่าฮ่าจ้อจ้อเฮ้ยหลบหลบกระสุนไปด้วยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว active เหลือเกินตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวมึงหลายเรื่องแล้วกูตกใจหมาตกใจมึงนี่แหละตกใจเสียงปืนมึงเนี่ยมีไม้แกมีไม้แก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสะบัดแซ่นี่นี่จะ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  ถอยไปอ่ะ วู้ ลุ้นเว้ยลุ้นเว้ยว้าว สุดยอด น้องกระโพดโดให้จีจีของผมสุดยอดไปแล้วแป๋วแป๋วขอบคุณครับผม บัตรชาร์จเอามาโอ้โหลุ้นเหลือเกิน ตกใจเสียงปืนมึงอ่ะกระสุนปืนมา อืมกระสุนปืนเริ่มเยอะแต่ไม่เป็นไรใช้ไปก่อนเพราะอย่างที่ว่าบัตรไวรัลเราเราเหลือไงเราใช้บัตรไวรัลเป็นหลักดีกว่าตอนนี้ พี่เชื่อว่าเดี๋ยวพี่ก็ตายพี่ก็ได้ต้องไปเติมใหม่อ่ะ ไม่ไม่รู้ศัตรูปะโถ ถ้าคือทางเดินมันแบบศัตรูมันซุ่มเยอะมากเลยพี่ว่าแบบเดินไปยังไงก็โดนยิงอ่ะเห็นไหมมันแบบที่ว่างแบบว่าจังหวะที่ยิงมันมีเยอะมากเลยพี่เอ้านั่นไงนั่นไงนั่นไง เพิ่งพูดอยู่เมื่อกี้ map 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 ว้าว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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้หลบโอ้โหหลบเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหกระสุนปืนเพียบโอ้โหปืนเพียบปืนเพียบโอ้โหปืนเพียบโอ้โหปืนเพียบปืนเพียบหลบหลบอ๋อครึ่งหลอดโอ้โหยิงครึ่งหลอดยิงครึ่งหลอดเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิงครึ่งหลอดเดี๋ยวโอ้โหม้วนหน้าม้วนหลังอ๋อ โอ้โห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 กระสุนปืนเพียบโอ้โหมึงเอามึงก็โอ้โหเดี๋ยวบ้าทำกระสุนปืนขายเหรอ โอ้ โอ้ โหสุดยอด สุดยอด ปืนเพียบเลยโอเครู้แล้วตรงนี้มีปืนเยอะเดี๋ยวเราเอามาเอาบัตรแล้ววิ่งแล้ววิ่งกลับดีกว่าพี่ว่า โอ้สุดยอดทำไม คือเจอศัตรูที่ใช้ดาบพอว่าไงแต่เจอใช้ปืนนี่เราสู้ยากไงเออ พี่เล่นสายไหน มั่วๆมั้งไม่รู้พี่เล่นผสมผสมกันไปเพราะว่าพี่เริ่มต้นด้วย wasted skill ไงมันเลยไม่ค่อยมีทางไหนที่เป็นสายเราอะไรเงี้ยเข้าใจไหม อย่างที่ว่าไงคือคนอื่นเขาจะมีคนอื่นที่เขาเล่นเขาจะเล่นแบบพวก origin เป็นเหมือนกับพวก military เป็น professional เป็นอะไรนะเป็นอะไรพวกนั้นอ่ะซึ่งมันจะแบบว่ามีมีจุดจุดข้อดีของมันก็คือแบบอาจจะหลบเก่งอาจจะตีแรงอาจจะ skill สูงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับตัวตัวพี่เนี่ยมันเป็น wasted skill ไงมันเลยเหมือนกับทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ balance ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรกากกากหมดอะไรเงี้ยเข้าใจไหมก็เลยต้องมาฝึกเก็บไปเรื่อยตอนนี้แหละอือฮึ นมตลอดนะผมให้กุลาของครับผมสุดยอดเลยไปแล้วแป๊วแป๊ว ไป ถือดาบเลื่อยดีกว่านี่ไงปลาเนี่ยบอกให้ถอยไปอย่ายุ่งกับฉันอืมเนี่ยมันก็ ช่างมันละกัน พี่เรามีงู งูไหน ตอนนี้เจอแต่ปืนเนี่ย ปืนเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ยเข้าใจไหม สวัสดีครับตีครับอ่าสตันไปกระสวกไส้อ่าเรียบร้อย ลืมไปเอาบัตรมาใช้ดีกว่า ไงยาแล้วก็เหลืออยู่แล้ว ไม่ตีนกแล้ว พี่ว่าตอนนี้เราเราเล็งไปที่การเราที่เรากลับไปเอาบัตรคืนดีกว่าโบบัตรเมื่อกี้ตั้งห้าพันกว่าอย่าให้เสียเลยดีกว่าเสียดายของ ไม่ต้องจิ้มเยอะพี่ไม่ต้องชี้เยอะ อ้อโหเอาจริงดิเอาจริงดิ เอาจริงดิ เอาจริงดิเอาหรอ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 อยู่อยู่พื้นที่ต่ำนะเว้ยพื้นที่ต่ำนะเว้ย พื้นที่ต่ำนะเว้ย อันนี้ก็ยุ่งอ๋ออ๋อโอเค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  ยิงยิงเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมดีกว่ามึงอะตายเถอะเออ มึงอะตายเถอะจะยิงอันนี้สบายๆอ่าโอเค เราก็จะเปลืองตัวไปฟันมันไปก็ไม่รู้ จะว่าไป เปลืองตัวต้องไปฟันกับมันแทนที่จะแบบรีบๆไปซะอะไรเงี้ยได้บัตรไวรัลคืนอีกแล้วโอ้โห เยอะจริงๆบัตรไวรัลไม่หมดสักที เล่นไงก็ไม่หมดอะ ว่าแต่เราต้องเข้ามาเอาไอ้นี่ยังไงวะจะว่าไปไอ้ชิ้นข้างบนนี่จะว่าไปก็จะเอาก็ไม่เอาสักที แป๊บหนึ่งขอเดินหาทางเข้าได้ไหม มันอยู่ข้างบนอะใช่ไหม มันต้องอ้อมเข้ามาเอาอ้อมเข้ามาอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวค่อยอ้อมมาแล้วกัน ตอนนี้ตรงไปเหมือนเดิม ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เคียวแม่งน่ากลัวว่ะคือมันเดินไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยข้ามทีหลังเพราะเคียวมันน่ากลัวเออปล่อยมันไป บางทีการปล่อยศัตรูไปก่อนเพื่อฆ่ามันทีหลังก็เป็นเป็นความคิดที่ดีนะบอกไว้ก่อนบางที นะครับปล่อยพี่เขาชี้มาตามมา ตามมาครับอ่าสตันกัด มันไม่กระซวกไส้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อยู่บนบันไดแล้วมันสู้ยากกว่าจะว่าไป อ่า อ่าได้คืนแล้วได้คืนแล้วได้คืนแล้ว เอาดิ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 อ่าเรียบร้อยง้างมาทีไรโดนกูยิงทุกทีแหละไม่ต้องห่วง กระตุกแม่จะว่าไปกระตุกปะ เหมือนเน็ตมันขึ้นลงนิดนึงคือเน็ตมันอยู่ดีมันขึ้นแล้วมันก็หยุดแล้วก็ปกติดีแล้วก็ทักก็ลงแล้วก็ปกติแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็หยุดแล้วก็ปกติดีตอนนี้ ฆ่าปลาเลยพี่ปลาแก่ๆแล้วคนปล่อยไปคือเห็นเขาบอกว่าไอ้พวกไอ้พวกตัวละครใน Bloodborne ไอ้พวกไอ้ เอ็น พี ซี ใน Bloodborne มันตายหมดทุกคนอยู่แล้วไงเราเลยไม่ต้องไปฆ่ามันปล่อยปล่อยมันตายไปเองดีกว่าไงเออ ฆ่าปลาเลยพี่ฆ่าออฆ่าปลาฮะที่บอลบางตัวจะโดนติดสถานะพิษทำให้เดินช้า ก็ยังไม่โดนไงตอนนี้ยังไม่โดนไง แต่เดี๋ยวนะรู้สึกว่า เน็ตพี่มันร่วงอีกแล้ว Damn dude แป๊บหนึ่งนะครับผมใจเย็นๆ เกิดอะไรขึ้น ข้าพเจ้าปิดทุกอย่างแล้วนะ ไม่กระตุกนะครับอ่าโอเคถ้าไม่กระตุกพี่ก็เล่นต่อเนาะ เพราะจากเจ้าจากจอพี่ตอนนี้มันจะมีอ่ามีกระตุกขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ไม่มีทั้งไม่และไม่และกระตุกเลยพี่เล่นกันก่อนไปก่อนแล้วกัน จะพยายามมองแล้วกันว่าน้องจะบอกว่าอะไรว่ากระตุกไม่กระตุกแล้วกันนะครับผมบางทีพี่ก็กลัวว่าจะมีปัญหาอะไร อืมอ่าตีหลังกระสวกไส้ลงไป ลงไป แยกก็กลับมาใหม่เฮ้ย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  ยังไม่ตีมึงเลยมึงใจะเย็นสิครับ เอาจริงดิพี่ยักษ์จะตามมาตีเราจริงดิ เอาดิ เอาดิกูตีนี่ก่อนไอเนี่ยดูพี่ว่ามันถือปืนไฟใช่ไหมเนี่ยจะว่าไป ฆ่ามันก่อนแล้วค่อยฆ่ายักษ์ทีหลัง อ่าตีไปกระซวกไส้มายัง ยักษ์แม่งมาละ ต้องสู้ซักยักษ์จริงอ่ะไม่อยากตีมันเลยสงสารมัน สงสารตัวเองด้วยไงว่าสู้ยาก เฮ้ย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 ไหนๆมันก็มาแล้วต้องฆ่านะช่วยไม่ได้ โอ้โหท่าฟันแม่งน่ากลัวมาก อ่ะอ่ะอ่ะโอ้นั่นไงกูโดนละกูโดนละเดี๋ยวกูโดนละ เวลายาเยอะยาเยอะเราพอไหวไอ้นี่ก็สมห้อยอยู่นี่เลยทีเดียว อ่ะสับไปเออนั่นแหละ อืมอืมอ่ะอ่ะ โอ้โหโอ้โหลุกลุกพี่ลุกลุกมาฟันมัน อืมนั่นแหละขอเลือดคืนด้วยขอเลือดคืนด้วยอ่าได้แค่นี้ก็ยังดี Stone Shard อ่ะ รู้สึกว่า Stone Shard ก็ drop บ่อยไงเอาไว้ตีบวกเนาะใช่ไหมก็ดีเหมือนกัน Bullet เอามา กินยาไปเถอะเดี๋ยวก็ได้ฟรีนั่นไงได้มาสามขวดเนี่ยขอบคุณครับ เริ่มกระตุกแล้วใช่กระตุกกระตุกนิดหน่อยเริ่มกระตุก แต่น่าจะหายแล้วเพราะว่าของพี่ไม่มีปัญหาแล้วน้องน่าจะหายแล้วน่าจะหายแล้ว เอานะมันไม่ได้เจออะไรเยอะแยะมากมาย โอ้ยเน็ตเป็นไรวะเนี่ยทำไมเน็ตกระตุกอีกแล้ว แล้วเราเราจะปล่อยตัวละครยืนไว้งี้เดี๋ยวมันไม่มีใครมาตุ๋ยไหมเนี่ยจะว่าไปเราก็กลัวเนี่ยจะว่าไปว่าจะลงไปถามปาเก็ตว่ากระตุกว่าปงว่าเป็นอะไรไหม พอดูได้ครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เล่นต่อสักพักแล้วกันเนาะ ดูว่ามีปัญหาอะไรไหม เฮ้ยตกใจโอ้โหลืมไปมีตัวนี้ตัวตัวหนึ่ง อ้อ ขอเลือดคืนบ้าง อ้อโอเคโอเคพี่แกโกรธแล้วละ สถานะมันคือสถานะอะไรยังไม่รู้สถานะแบบมันดูยากเลยกับสถานะมันเนี่ยที่มันขึ้นมาคืออะไรมันคืออะไรอ่ากระซวกไปเอาได้ไหมเอาได้ไหม เออยิงก่อนก็ได้เว้ย <laughs> คือมันเพิ่งง้างอ่ะเรายิงไปเลยก็ได้จริงๆไม่ต้องซีเรียสนะนี่หว่าเออดีเหมือนกันนะ เก็บง่ายขอสักขวดนะได้มาสองขวดดีมาก กินยังไงก็ไม่หมดอ่ะพี่ลักษณะแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปเอา กลับไปเอาบัตรนะอะไรนะ A hunter is never alone and behind you อ๋อมีแบบว่า มีให้กำลังใจด้วย เอาจริงพี่กาใช้จะจะสั่นกระดิ่งเรียกเรียกคนมาช่วยเวลาสู้นี่จริงจะว่าไป เดี๋ยวแกไม่มาเลยกระตุกไหม นิดนึง มันก็แต่ก็ถือว่าโชคดีนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเดอะแก๊กมาแล้วกระตุกมาไม่ได้ร้ายกันนี่มันก็น่าเบื่อจริงไหมเออก็ยังดีนะที่ว่ามากระตุกที่พี่เล่นพี่เล่นคนเดียวไงอะไรเงี้ยอือฮึ แต่จริงๆพี่ก็เศร้าเหมือนกันนะบอกไปก่อน